สวัสดีค่ะ เค้กมาแล้ว วันนี้นะคะ มาคุยกันในหัวข้อเรื่อง หนึ่งสิ่งเท่านั้นที่จะทำให้คุณ กู้ เดี๋ยวนะคะ หัวข้อว่าอะไรอ๋อขึ้นมาแล้ว หนึ่งสิ่งเท่านั้นที่จะทำให้คุณซื้อบ้านได้ แล้วก็ ไลฟ์นี้มีแจกบ้านฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวมาฟังเงื่อนไขกติกากันนะคะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ชวนเพื่อนๆสักครู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ เดี๋ยวไปฟังเพลงกันก่อน ขออนุญาตแชร์ชวนเพื่อน สักครู่เดียวค่ะ
I fall asleep at night, and I wonder if you're real or a trick of the mind. Your voice is quiet, but I feel it resonate in my throat like it's mine. And you ask me, do you remember that blood is thicker than you know? Run all you want, it won't go cold. And I wait for you to come back home. Don't say you'd rather be alone. I'm up at 2 a.m. and I swear I see your shape at the end of the bed. Don't close your eyes, love. You can try to shut me out, but it won't be enough. And I ask you if you remember that blood is thinner than you know. You can't just smile and let it go. I'm not the girl you used to know. Ooh, are you asking to come back home?
มาแล้วค่ะ อ้าวเดี๋ยวนะคะ อันนี้ในคอมมันจะช้ากว่าตรงนี้นิดหนึ่งมันดีเลย์ค่ะ วันนี้มี2เรื่องนะคะที่จะมาฝากเพื่อนๆนะคะเป็นข่าวดีทั้ง2เรื่องเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไป ฟังว่า2เรื่องนี้เป็นเรื่องอะไร มาแนะนำตัวก่อนดีกว่านะคะ ก็แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกทีนะคะเค้กนะคะเจ้าของโครงการหมู่บ้าน ดิฟเฟอเรนซ์ นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆเพิ่งเข้ามายังไม่รู้จักนะคะ หมู่บ้านของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมี5โครงการนะคะ ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการใดๆนะคะก็คือ เราจะเริ่มขึ้น หลังแรกเนี่ย เมื่อเพื่อนๆจองเข้ามาแล้วนะคะ มาดูรูปแบบบ้านของเรา เดี๋ยวบอกข้อดีของโครงการเราก่อนนะคะข้อดีของโครงการเราก็มีด้วยกัน3อย่างนะคะ1ก็คือ หมู่บ้าน Different ของเรานะคะ ไม่มีการเก็บค่าส่วนกลาง ไม่เสียค่าส่วนกลางเลยนะคะฟรีตลอดชีวิตค่ะ แล้วก็ข้อที่2ก็คือประหยัดไฟนะคะแล้วก็บริเวณหมู่บ้านหรือรอบบ้านเราเนี่ยสว่างไสวเนื่องจากว่าเราจะใช้ไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะคะที่ รอบตัวบ้านนะคะที่ด้านนอกค่ะเราจะใช้เป็นไฟโซลาร์เซลล์เพราะฉะนั้นพอถึงเวลากลางคืนเนี่ยมันก็จะติดแล้วก็สว่างเอง แล้วก็ไม่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเรื่องการจ่ายค่าไฟเพราะว่าตรงนี้จะฟรีเลยนะคะ อีกอย่างนึงก็คือถ้าเพื่อนๆกังวลใจในเรื่องของ ว่าไม่มียามอะไรอย่างนี้เราจะปลอดภัยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ เราจะ อธิบายอย่างนี้ ที่ว่าข้อหนึ่งเมื่อกี้ที่ว่า ไม่เสียค่าส่วนกลางเลยฟรีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ ที่ว่าไม่เสียค่าส่วนกลางเลยฟรีค่าส่วนกลางตลอดชีวิตเพราะว่าถนนโครงการเราเนี่ยเราจะยกให้เป็นสาธารณะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่เสียค่าส่วนกลางเลยค่ะแล้วก็เราไม่ได้เป็นถนนทะลุเปิดตลอดนะคะก็คือพอสิ้นสุดโครงการเราเราก็จะ เราทำกำแพงปิดเลยเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาจริงๆเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะคนในโครงการเท่านั้นเนื่องจากว่าเราเป็นซอยปิดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัย นอกจากแสงสว่างที่บอกว่าเราใช้ระบบไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดด้านนอกแล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของความปลอดภัยที่ว่าเราไม่มียามแต่เราใช้ระบบรักษาความปลอดภัยแบบกล้องวงจรปิดนะคะ เราจะแถมกล้องวงจรปิดให้ฟรีทุกหลังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ จุดเด่นเดี๋ยวมาพูดเรื่องจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราของโครงการเรานะคะ จุดเด่นของหมู่บ้านเรา จุดเด่นของตัวบ้านเราเลยนะคะ ก็คือบ้านเราเนี่ยจะออกแบบเป็น บ้านหลังเล็กๆ ขนาดกระทัดรัดนะคะตั้งอยู่บนพื้นที่ที่กว้างขวางใหญ่โตนะคะ ขึ้นอยู่กับโครงการนะคะ แต่ว่าทุกโครงการเนี่ยในแบบบ้าน ไทยเดียวกันเนี่ยจะเป็นราคาเดียวกันหมดนะคะ ภายในบ้านของเรานะคะ เราเน้นในเรื่องของการใช้พื้นที่ทั้งหมดอย่างเป็นประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นประตูทุกบานในภายในบ้านนะคะ จะเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ เพื่อให้เราสามารถใช้ พื้นที่ได้อย่าง คุ้มค่า จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเราที่แตกต่างจากคนอื่นนะ ก็คือภายในบ้านของเรา จะไม่มีเสางอกเกยขึ้นมาให้วางเฟอร์นิเจอร์ยุ่งยากนะคะ เราจะเป็นผนังเรียบเลย สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ติดผนังได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่า เฮ้ย ตรงนั้นเป็นยังไง ต้อง มาดูของจริงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ของจริงก็ยังไม่ได้สร้างเลย ก็ยังไงทักเข้ามาได้ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง อธิบายเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยเนาะ ก็คือที่ภายในของโครงการเราเนี่ยไม่มีเสา เข้ามาให้เกะกะเลย ก็เพราะว่าเราจะก่อผนังนะคะ จากชิดเสาด้านในนะคะ ทำให้เสาเนี่ยจะไปอยู่ด้านนอกแทนนะคะ และการโชว์เสาด้านนอกก็เป็นสไตล์อีกแบบหนึ่งของเราทำให้บ้านดูสวยโดดเด่นขึ้นนะคะ แล้วภายในเนี่ยก็สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้ง่าย ไม่แบบว่าพอจะวางเฟอร์นิเจอร์เข้ามุมแล้วก็ติดมุมติดเหลี่ยมเสาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ คราวนี้มาดูรูปแบบบ้านของเราดีกว่านะคะ เรามีบ้านด้วยกัน2รูปแบบนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบแรกนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบแรกเลยที่เราตั้งใจทำก็คือเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ บ้านชั้นเดียว2ห้องนอน1ห้องน้ำจอดรถได้2คันนะคะ ที่เห็นไฟด้านนอกเนี่ยค่ะ ที่บอกว่าเป็นโซลาร์เซลล์ ไฟด้านนอกรอบบ้านเนี่ยเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมด เพราะว่าตอนคืนจะได้สว่างแล้วก็ซอยเราจะไม่มืดนะคะ หมู่บ้านเราจะสว่างไสวนะคะ ถ้าเป็นไทยนี้นะคะ ใครชอบแบบบ้านนี้นะคะ ราคา 1,990,000 บาทนะคะ ทุกโครงการนะคะ ขนาดที่ดิน ตั้งแต่ 48 ตารางวาถึง 1 ไร่นะคะ ขึ้นอยู่กับว่า เพื่อนๆเลือกที่ดินโครงการไหนนะคะ ราคาเดียวกันทุกโครงการเลย ถ้าเป็นแบบบ้านไทยนี้นะคะ ชอบที่ดินเยอะน้อยก็เลือกได้ค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งแบบนะคะ เป็น บ้าน 2 ชั้นนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คันนะคะ ถ้าเป็นบ้านทรงนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,990,000 บาท ตั้งอยู่บนที่ดินนะคะ 48 ตารางวา ถึง 1 ไร่เหมือนกันเลยค่ะ ราคาเดียวกันนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน คราวนี้มาดูที่เรา ขึ้นหัวข้อไลฟ์ไว้ดีกว่านะคะ ว่าเราขึ้นหัวข้อไลฟ์ไว้ว่า หนึ่งสิ่งเท่านั้น ที่จะทำให้คุณซื้อบ้านได้ เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าอะไรใช้อะไรอย่างเดียวเลยเหรอซื้อบ้านได้เลยนะคะ ถ้าปกติแล้ว ซื้อเงินสดก็ใช้หนึ่งสิ่งกันก็คือใช้เงินอย่างเดียวนะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะนั้น คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของเรานะคะว่าไอ้หนึ่งสิ่งที่เค้กว่าเนี่ย มันคืออะไรแล้วก็ใช้อย่างเดียวจริงๆเหรอ ในการยื่นกู้ซื้อบ้านเนี่ยนะคะ หนึ่งสิ่งที่บอกนี่ก็คือบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะคะใครยังไม่รู้ก็ มาฟังรายนี้เลยนะคะ สำหรับคนที่จะยื่นกู้ซื้อบ้านโครงการของเรานะคะใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ไม่ใช้อย่างอื่นเลยแล้วก็ไม่เช็คบูโรด้วยนะคะ ไม่เช็คอาชีพไม่เช็คอะไรเลยนะคะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวยื่นกู้ซื้อบ้านได้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่าเอ๊ะบัตรประชาชนใบเดียวมันยื่นกู้ซื้อบ้านได้ยังไงนะคะก็โครงการของเรานะคะได้ไปจับมือกับบริษัทเงินทุน ที่มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะแล้วก็ได้แคมเปญพิเศษเนี้ยมาเพื่อเพื่อนๆนะคะที่สำคัญก็คือไม่เช็คเครดิตบูโรด้วยไม่เช็คบูโรไม่สนใจอะไรเลย ไม่ต้องมีเอกสารใดๆเลยใช้บัตรประชาชนใบเดียวจริงๆนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองยื่นเข้ามานะคะจะได้รู้ว่าบัตรประชาชนใบเดียวซื้อได้จริงไหมนะคะ เนื่องจากว่าเราใช้บริษัทเงินทุน ของเรานะคะคือบริษัทเงินทุนที่ ดีลกันกับเราไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถซื้อบ้านของเราได้โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียว เงื่อนไขก็คือเพื่อนๆจะต้องดาว 10% นะคะ เพื่อนๆจะต้องดาว 10% แล้วเขาก็ให้วงเงินกู้เนี่ยอยู่ที่ 90 เนื่องจากว่าเขาให้วงเงินกู้ 90% เนี่ยก็เลยทำให้เราต้องดาว 10% แต่ว่าในส่วนของ 10% เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสว่าเฮ้ยไม่ได้เตรียมเงินก้อนไว้แล้วจะซื้อได้ยังไงนะคะ 10% เนี่ยสามารถผ่อนดาวกับโครงการได้นะคะ เค้กก็ทำให้ผ่อนได้สูงสุดถึง 1 ปีนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจแคมเปญนี้ที่จะเลือกผ่อนดาว 1 ปีนะคะ เพื่อนๆก็ต้องเลือกบ้านที่ระยะเวลามันจะเสร็จประมาณ 1 ปีเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เลือกบ้านที่จะเสร็จในอีก 4 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินดาวพร้อมสะดวกที่จะดาวอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเลือกบ้านที่สร้างเสร็จแล้ว หรือกำลังจะสร้างเสร็จเนี่ย ได้เลย ไม่ต้องรอว่าผ่อนดาว 1 ปี ผ่อนดาว 1 ปีเนี่ยเอาไว้ช่วยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้เตรียมเงินก้อนเอาไว้ดาวบ้านนะคะ เงื่อนไขของเราก็คือถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวแบบนี้นะคะ โอ้ยโทษทีนะคะ ถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวทรงนี้นะคะ ก็จองเข้ามา 10,000 บาทนะคะ เงินจองกับเงินทำสัญญาเนี่ยเป็นเงินก้อนเดียวกันใช้แค่ 10,000 บาทเท่านั้น แล้วก็ผ่อนดาวไป 12 งวดนะคะ แต่ถ้าหากว่า ยังไม่ได้บอกดอกเบี้ยใช่ไหมคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 6% ต่อปีนะคะ เป็นดอกเบี้ยตายตัวนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆดอกเบี้ย 6% เนี่ยเป็นดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าดอกเบี้ยปกติ ต่ำกว่าดอกเบี้ยลอยตัวปกติของแบงก์พาณิชย์ทั่วไปนะคะ ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ไม่แพงเลยนะคะ สามารถรับได้ซื้อได้นะคะ แล้วก็ผ่อนได้สูงสุดถึง 20 ปี แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ชอบ แบบนี้ก็สามารถ ระบุธนาคารหรือว่ายื่นแบงก์ปกติได้นะคะ ในเรื่องของการยื่นกู้อะไรเนี่ย เค้กจะดูแลให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเค้กแนะนำให้ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นบ้านทรงนี้นะคะ ก็จะดาว จะจองอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ เงินจองกับเงินทำสัญญาเป็นเงินก้อนเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะจอง 10,000 20,000 เนี่ย เพื่อนๆก็จองมาที่ 1,000 บาทก็ได้ แล้วก็อีก 1 เดือนนะคะ ก็จ่ายส่วนที่เหลือให้ครบ แล้ว เราก็ทำสัญญาวันนั้น แล้วก็ เริ่ม ผ่อนดาวไปนะคะ ผ่อนดาวไป 12 เดือน พอครบ 12 เดือนก็จะได้ 10% พอดี เราก็โอนบ้านไปผ่อนกับทางนี้นะคะ เพราะว่าเขาให้กู้ 90% แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ สะดวกมากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะประวัติ ติดประวัติบูโร หรือว่า สำหรับเพื่อนๆที่ มีอาชีพไม่แน่นอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องสนใจอะไรเลย ใช้บัตรประชาชนใบเดียวซื้อได้เลยนะคะ ก็อันนี้เป็นข่าวดีสำหรับการกู้ซื้อบ้านได้ง่ายๆ สไตล์ ดิฟเฟอเร้นท์ ของเรานะคะ สำหรับ หมู่บ้านโครงการเรานะคะ การซื้อบ้านหลังแรกเป็นเรื่องง่ายค่ะ แค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครจองเข้ามาในไลน์นี้นะคะ ใครจองเข้ามาในไลน์นี้ ถึงพรุ่งนี้เที่ยงนะคะ เค้กจะให้แคมเปญ อะไรดี เค้กจะให้ นี่ละกัน ให้ส่วนลดนะคะ ให้ส่วนลดเงินดาวน์ 100,000 บาทนะคะ สำหรับคนที่จองเข้ามาในไลน์นี้ถึงพรุ่งนี้เที่ยง คราวนี้มาดูในเรื่องของ แจกบ้านฟรีนะคะ แจกบ้านฟรีเป็นยังไง แล้วก็แจกบ้านแบบไหนนะคะ แจกบ้านหลังนี้ฟรีๆกันไปเลยนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านเรานะคะ ใครอยากได้ก็ มาฟังกติกาเงื่อนไขกันเลยค่ะ แจกบ้านหลังนี้ฟรีๆเลยนะคะ เงื่อนไขกติกานะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไป คอมเมนต์ที่ Google นะคะ พอเข้า Google เนี่ย เค้กจะปักหมุดไว้ว่าโครงการเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมีอะไรล่ะ มีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างอยู่ใน Google นะคะ เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็เขาจะมี ให้แสดงความคิดเห็นนะคะ ไปกดแสดงความคิดเห็นตรงนั้นเลยว่า ให้เพื่อนๆบอกว่าเพราะอะไรถึงเลือก เพราะอะไรถึงเลือกซื้อหมู่บ้านโครงการของเรา แค่นี้เท่านั้นนะคะแค่นี้ บอกไปเลยค่ะใครตอบได้ ถูกใจที่สุดนะคะเค้กจะให้ บ้านหลังนี้ฟรีหนึ่งหลังเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องมาซื้อมาจองกับเราเลยแค่ไปคอมเมนต์ไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเค้กจะคัดเลือกมาว่า ใครตอบได้โดนใจที่สุดนะคะก็รับบ้านหลังนี้ไปเลยนะคะแต่ว่าบ้านหลังนี้จะส่งมอบ เมื่อ เราได้ขายและโอนบ้านหลังที่199ไปเรียบร้อยแล้วนะคะหลังที่200เนี่ยเราจะแจกฟรี เป็นบ้านหลังนี้ให้เลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ยังสามารถที่จะไปคอมเมนต์กันได้ตลอดเลยนะคะจนกว่า เรา จะ ส่งมอบบ้านหลังที่199ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว วันนั้นเราก็จะชวนเชิญเพื่อนๆมานะคะเราจะจัดงานแล้วก็ เนี่ยแจกบ้านหลังนี้ไปเลยนะคะ ถ้าหากว่า โทษทีค่ะถ้าหากว่ามีแบบว่ามีคอมเมนต์ที่โดนใจ หลายๆอันอาจจะเป็นจับฉลากนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากได้บ้านหลังนี้ฟรีๆเลยก็แค่เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าเพราะอะไรถึงเลือกซื้อบ้านโครงการของเรานะคะแค่นั้นเองค่ะ แล้วเดี๋ยว เค้กจะรวบรวมมานะคะว่าเราจะแจกยังไงเพราะว่าเราแจกแค่หลังเดียวนะคะ เดี๋ยวจะดูเงื่อนไขอีกทีนะคะว่าเราจะแจกยังไงดี ถ้าหากว่ามีคนแบบโอ้คอมเมนต์มา ถูกใจหลายคนเลยเราก็อาจจะไม่ได้เลือกคอมเมนต์ที่ถูกใจเราอาจจะ เอาคอมเมนต์ทั้งหมดรวมกันแล้วก็จับฉลากแจกไปเลยวันนั้นนะคะโดยเชิญเพื่อนๆมาเป็นสักขีพยานนะคะหรืออาจจะ ให้เฉพาะคนที่มาในงานวันนั้นนะคะอันนั้นเดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกทีแต่ว่า ตอนนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปคอมเมนต์กันได้เลยนะคะที่ Google นะคะ เพราะว่าพอพิมพ์ หมู่บ้าน Different เนี่ยมันก็จะขึ้นเลยใช่ไหมคะพอมันขึ้นมาก็คอมเมนต์ตรงนั้นเลยค่ะที่เขาให้แสดงความคิดเห็นที่มันจะมีแผนที่อะค่ะ ก็ไปคอมเมนต์ตรงนั้นเลยนะคะ ไปคอมเมนต์กันไว้ แล้วเดี๋ยวพอส่งมอบบ้านหลังที่199เราก็จะจับฉลากแจกบ้านหลังนี้เลยนะคะ วันนี้ก็มี2เรื่องเนาะ นะคะ รายละเอียดอื่นๆก็อยู่ เนี่ยในรายละเอียดที่แนบไว้ในคลิปนี้แล้วนะคะ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ฝากนิดนึงว่าถ้าใครจองบ้านเราแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆเข้ามา ก็ได้รับค่าแนะนำด้วยนะคะ 3% นะคะสำหรับ ชั้นเดียวเนี่ยก็ค่าแนะนำอยู่ที่ เกือบ 60,000 บาทเลย ถ้าเป็น2ชั้นเนี่ยค่าแนะนำอยู่ที่เกือบ 90,000 บาทเลยค่ะ ถ้าใคร ชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากแนะนำกันด้วยนะคะ แต่ถ้าค่ะหากว่าตอนนี้ใครอยากมีรายได้เสริมนะคะ อยากจะช่วยเค้กขายบ้านนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ มีค่าสมัคร 1,000 บาทนะคะ แล้วก็สามารถแนะนำลูกค้ามาได้เลยนะคะ ทุกหลังเนี่ย ทุกหลังได้ 3% ก็คือยอดเดียวกันนะคะ เมื่อกี้ที่บอก ชั้นเดียวก็อยู่ที่เกือบ 60,000 บาท แล้วก็2ชั้นก็อยู่ที่เกือบ 90,000 บาทเลยค่ะ ไปแค่ไม่กี่ร้อยค่ะ นะคะ แล้วก็แนะนำได้เลยไม่จำกัดค่ะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ แล้วกันนะคะ เดี๋ยว พรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ รักนะคะ บ๊ายบาย